สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับเกม Hungry Shark Evolution กันอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าออม มันอ่านชื่อว่าอะไรอะ เพเพโรเพล่าอะไรนี่น่ะ เพโรชาร์กอะไรประมาณนี้นะผม ซึ่งเป็นฉลามพลังพิเศษครับผม ซึ่งพลังของมันนั่นก็คือการพ่นไฟ เหมือนที่หลายๆคลิปผมชอบบ่นว่าฉลามไฟฉลามไฟนั่นแหละก็คือไอ้เจ้าตัวนี้นะผม ซึ่งความสามารถมันโกงครับผม คือแบบเวลาเราโดนมันพ่นไฟใส่ใช่ปะเราจะไม่สามารถกินอะไรทั้งได้ทั้งสิ้นนะผม ถ้าไม่ใช่ตัวที่แบบมี skill ในการโจมตีนะ คือแบบโคตรน่ารำคาญอะต่อให้มันตัวที่เก่งขนาดไหนโดนมันกัดไป โอ้โห ช่วยน่ารำคาญครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้จะมี เอช พี หรือเลือดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ครับผม ไซส์อยู่ที่ สิบสอง เมตร ถือว่าเป็นตัวที่ใหญ่ครับผม ปาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกดไปเลย โอ้นี่ไงอ้าวยัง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 นี่ครับผมความสามารถของมันพ่นไฟว้าว ซึ่งอีกความสามารถหนึ่งที่ผมเห็นนะผม นั่นคือการบิน คือผมเพิ่งรู้ว่ามันสามารถบินได้อะ <laughs> คือแบบโคตรเท่อะ คือมันบินได้แล้วมันแบบโอ้โหโคตรโกง และแถมพ่นไฟได้อีก ถ้าจะซื้อไอ้ฉลามหุ่นยนต์ที่ผมเคยรีวิวนะผม ซื้อฉลามไฟก็ผมดีกว่าเยอะ เชื่อผมเหอะ <laughs> มันมันมีประโยชน์กว่า คือบินได้เหมือนกันแต่แล้วก็ยิงอะไรต่างๆได้ แต่อันนี้มันไม่ต้องเก็บ stat ไง มันไม่ต้องเก็บ stat ไอ้อะไรนะ ระเบิด เนี่ย แล้วก็พ่นเอาไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็โดนไฟครอบตายครับผม คือแบบโคตร easy อ่ะ เป็นตัวที่ดีมากอ่ะ โอ๊ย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  แต่แค่ทนระเบิดไม่ได้เท่านั้นเอง แต่บางทีก็ bug นะผม เวลาพ่นไฟใส่แล้วมันไม่เป็นไร เฮ้ยมันเดินบนน้ำเดินบนบกได้วะโอ้ไม่ได้ ได้ เฮ้ย เก็ตติด <laughs> ปึ๊บ โอ๊ยโอ๊ย ไอแมวน้ำนี่ก็น่ารำคาญอะ อยากให้เขาเพิ่มแบบเล่นเป็นแมวน้ำเล่นเป็นสัตว์ <laughs> อื่นๆ นี่มันเกมฉลามนะ ไม่ใช่เกมปลา อ้าว อ้าวไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามานะเนี่ย <laughs> เข้ามาในแมปไททานิกเฉย งงนะงงนะ คือไอ้ฉลามหุ่นยนต์นะ คือแบบเวลาเราอยู่เหนือน้ำใช่ไหมมันจะบินอัตโนมัติ แต่นี้เราต้องกดบูทครับผมมันถึงจะบิน เฮ้ย อะไร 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 นี่บิน โอ้โห <laughs> นี่ครับผม แล้วเวลาโกลัสเนี่ยเหมือนจะมีอุกกาบาตตกลงมาด้วยครับผม แต่โกลัสแป๊บเดียวมาก โอ้ย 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 อะไรจังเลยเนี่ย ข้อเสียคือทนระเบิดไม่ได้เท่านั้นเองครับผม ที่แบบแพ้ฉลามหุ่นยนต์อะมีข้อเสียเดียวแต่ข้อดีเยอะกว่า และดีไซน์ก็เท่กว่าด้วยผมนี่ เวลาฉลาม มันเรียกว่าฉลามได้ไหมอ่ะเรียกไปแล้วกันฉลามหุ่นยนต์อะเวลาจะตายมันจะมีเสียงตีดตีดตีดโคตรน่ารำคาญเลยเวลาเล่นอะ คนดูอาจจะไม่รู้ครับผมว่ามันน่ารำคาญจริงๆมันเสียงตีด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 อยู่นั่นแหละโอ้โห น่ารำคาญน่ารำคาญ ผมว่าเรากลับไปที่ทะเลเดิมของเราดีกว่า เราก็ต้องรอให้เลือดมันลดจนหมดใช่ไหมนะ โอ้ยยังจะกินอีกโอ้ มาแล้ว ปึ๊บ อะไรอะทำไมภาพมันซูมขึ้นข้างบนนะ แปลว่ามันต้องมีตัวอะไรที่แบบเก่งๆอยู่แน่เลย อาจจะเป็นฉลามไฟเพื่อนเราก็ได้ครับผม อันที่จริงมันไม่ใช่ไฟหรอกมันเป็นแมกมามั้งตัวมันเป็นแมกมาแต่มันพ่นไฟอะคิดดู หาอะไร make sense จากเกมนี้มันก็แค่เกมฉลามกินไปเรื่อยๆอะเนาะแล้วก็ให้คนอย่างเราเรามาถ่ายคลิปเพื่อลง YouTube อุ๊ยอุ๊ย ความเร็วเพิ่มขึ้นด้วยผมเวลากูรัดเนี่ย ไม่ได้เตรียมมาครับผมเพิ่งมารู้ตอนที่กำลังเล่นอยู่เลยเนี่ย เวลาโกรัดแล้ววิ่งไวขึ้นเอ้ยว่ายว่ายไวขึ้นสิมันมัน มันเดินโอ้โห ตูม พ่นไฟ นี่บกก็ไม่มีปัญหาเพราะเราบินได้ เฮ้ยพ่นไฟ พ่นไฟพ่นไฟ โอเคได้มีใหม่แล้วพ่นไฟพ่นไฟจ้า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 ดูเอาเวลามันพ่นไฟนะ แป๊บนึง เอ้ยเอาหน้ามาดีๆดิ ช่างมันเถอะ ดูนะ มันจะจ้าจ้าจ้า เอ้ย มันจะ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  มันจะแบบเรากดให้มันพ่นไฟรัวๆแล้วก็กดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยอ่ะ มันจะแบบว่าอ้าปากแล้วก็หุบปากแบบเนี้ย อ้าปากปิดปากอ้าปากปิดปากอ่ะน่ารักดี ทุกอย่างมองน่ารักหมดแน่เออ คลิปนี้ไม่รู้จะเล่นอะไรเลยอะ <laughs> ไม่รู้จะเล่นมุกอะไรอะมันมันมีมุกอะไรให้เล่นบ้างอะ เอ่อฉลามไฟสุดโหดพ่นกระโดดไฟ อะไรวะพ่นกระโดดไฟโอ้ยโอ้โอ้อย่า หนีหนีไปไปโอ้โหขาเคนตัวเบลเลอร์เลยขาเคนตัวเบลเลอร์เลยขาแหวโอ้ย ตัวเบลเลอร์เลย เกือบแล้วตัว อุ้ยอันนี้ก็เอาหน้าไปชนระเบิดจังเลยเรา ไปบินแฟว มาพ่นไฟพ่นไฟ บินแฟวแฟว มาไปไปไปอ๋อติดลูกบอลเอา เอา ฉลามไฟติดลูกบอลเอา พ่นไฟไว้รอบตัวก่อน เผื่อมีตัวอะไรมา พ่นไฟ ใช่ว่ามันต้องมีตัวอะไรใหญ่ๆอยู่แถวนี้เนี่ย เฮ้ยแต่ตัวเราก็ใหญ่อยู่เหมือนกันโอ้ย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  เรือดำน้ำเวน เรือดำน้ำเป็นเวนห้อง เราต้องไปทางไหนดีระหว่างทางนี้กับอีกทางนึง ผมว่าไปทางข้างบนนี่น่าจะดีกว่าหรือเปล่ามันอาจจะมีระเบิดยักษ์อ่ะแต่เราโกลัสไงเรากลัวทำไมเราเราโกลัสแล้วเราเป็นอมตะ ในพ่นไฟอ๋อ โกลัสแป๊บเดียวเอง แล้วกว่าจะโกลัสได้โคตรนานแต้มโกลัสใช้เยอะเยอะ อะไรโอ๊ย โอ๊ยนี่ เหตุการณ์ด่วน ฉลามโคตรโหดกระโดดพ่นไฟ เออนี่แหละฉลามโคตรโหดกระโดดพ่นไฟ <laughs> บินพ่นไฟเลยดีกว่ามันไม่ใช่แค่กระโดดแล้วเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ พ่นไฟพ่นไฟ เฮ้ยระเบิดยักษ์นี่ ตูม พ่นไฟ ทำลายเรือได้ทุกรูปแบบ อะไร มาเล่นเจ็ตสกีอะไรบนหลังฉลามวะเนี่ย คุณพี่ต้องเป็นคนยังไงนะมาเล่นเจ็ตสกีบนหลังฉลาม พี่ก็ใจแน่วแน่เกิน อะไรเรือดำน้ำ เอาเอานึกว่าในกรงนี้ไม่มีคน ทะเลนั้นไม่มีอะไรเลยอะแถบนู้นไม่มีอะไรเลย เรากลับไปที่จุดเกิดของเราดีกว่าจุดเกิดเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วโกลัสโอ้ โคตรโหดกระโดดพ่นไฟโคตรโหดกระโดดว่ายน้ำ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีนะผม ถ้าเกิดให้เทียบภาษี เออเหมือนเหมือนคลิปนี้มาบูบี้เนาะ บูบี้ไอฉลามหุ่นยนต์อะ แต่ยังไงฉลามไฟก็ดีกว่าครับผม มันพ่นไฟได้เรื่อยๆอะ มันไม่ต้องเก็บไอ้ลูกระเบิดเลย แถมคุมการบินได้ด้วย แต่ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าฉลามตัวต่อไปที่เขาจะเอาเข้ามาในเกมเนี่ยคือจะเป็นตัวอะไร อืม โอ้โอ้อย่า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  ตายเบย โอ้โหตัวบักเอกเลยพี่ ปรี โอ้โห ก็จะเล่นให้นานๆกว่านี้สักหน่อย ได้เก้านาที โอ้โห ได้คลิปสั้นลงช่องอีกแล้ว <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์จะมาใหม่กดติดตาม and แชร์ด้วยนะผม ถ้าไม่ชอบเลยก็ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นนะผมดูเฉยๆก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับไม่แล้วสรุปแล้วมันชื่อว่าอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมไปแปลแป๊บ โอเคมันชื่อ Pyro Shark ครับผม นี่เลย Pyro Shark แล้วไปโพโลอะไรวะ <laughs> ช่วงต้นคลิปอะไรโพโลพาโล <laughs> เขินเบย